ข่าวดีเฮดังๆ วันที่ เก้า เมษายนนี้ รัฐพร้อมโอนเงินแล้ว คน ห้า กลุ่มนี้เตรียมรับเงิน สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เลย เงินอะไรฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่ เก้า เมษายนนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็พร้อมที่จะโอนเงินให้กับบุคคล ห้า กลุ่มนี้ด้วยกันนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ส่วนจะเป็นเงินอะไร และใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งในวันที่ เก้า นะคะ ทางรัฐบาลก็จะโอนให้ ห้า กลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะซึ่งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ก็มีการดำเนินการมาตรการมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เพื่อเป็นการสร้างหลักประกันรายได้ให้แก่ผู้สูงอายุ โดยมติคณะรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้เห็นชอบจัดให้มีเบี้ยยังชีพแบบรายเดือน แบบขั้นบันไดสำหรับผู้สูงอายุดังนี้นะคะ ผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี ก็จะได้รับอยู่ที่เดือนละ หกร้อย บาทนะคะ ผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี ก็จะได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนนะคะผู้สูงอายุที่มีอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี ก็จะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกลุ่มที่สองนะคะ นั่นก็คือเบี้ยยังชีพผู้พิการนะคะ สำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มติคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบให้เพิ่มเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งก็จ่ายมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ จ่ายไปจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยนะคะ ซึ่งก็จ่ายให้กับผู้พิการ สอง กลุ่มดังนี้นะคะ หนึ่ง ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ และก็กลุ่มที่สองนะคะ นั่นก็คือผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ และก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมอีก สองร้อย บาทเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ และก็กลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มผู้พิการที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป แต่ว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการอยู่ที่ แปดร้อย บาทเท่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ในวันที่ เก้า เมษายนนี้นะคะ กลุ่มผู้พิการนะคะที่จะได้รับเบี้ย หนึ่งพัน บาทนะคะ นั่นก็คือผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ส่วนผู้พิการที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปก็จะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทเท่าเดิมนะคะ ต่อไปนะคะ กลุ่มที่สามนะคะ นั่นก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก ปีนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ต่อไปนะคะ กลุ่มที่สี่นะคะ นั่นก็คือเงินค่าป่วยการ อสมนะคะ และก็กลุ่มที่ห้านะคะ นั่นก็คือเงินค่าป่วยการ อสสนั่นเองนะคะ ซึ่งเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ และก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ ปกติแล้วนะคะ ก็จะจ่ายให้ในวันที่ สิบ ของทุกเดือนนะคะ ส่วนเงินค่าป่วยการอสมและก็ค่าป่วยการอสสนะคะ ปกติก็จะจ่ายให้ภายในวันที่ สิบห้า ของทุกเดือนนะคะ แต่เนื่องจากวันที่ สิบ เมษายน และก็วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตรงกับวันหยุดสงกรานต์นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการโอนเงินให้ ทั้ง ห้า กลุ่มนี้นะคะ ในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ บุคคล ห้า กลุ่มนี้นะคะ รอรับเงินในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เลยนะคะ นั่นก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เงินค่าป่วยการอสม และก็เงินค่าป่วยการอสสนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ